วิธีการ ตรวจสอบ ว่า มันถูกมันใช่ไหมเนี่ยเราก็ไปดูตัวนี้ฮะ อุปกรณ์ ไปดูตัวนี้ฮะ ตัวที่มันขับด้วย เดี๋ยวนะดูมุมไหนก็จะจะได้เห็น อ๋อดูมุมนี้นะฮะดีที่สุดนะฮะ ดูมุมนี้นะ ไม่เห็น ดูมุมนี้อ่าโอเค อันนี้พอได้นะฮะ ตัว ตัวเฟืองเนี่ยมันเราจะมองเห็นแกนเฟืองขับด้านในเห็นไหมฮะ อ๋อตรงนี้อ่าตรงนี้น่าจะชัดขึ้นนะฮะ ตัวเฟืองขับด้านในเนี่ยมันจะเป็นเฟืองแบบ อ่าหนึ่งสองสามสี่เป็นเฟืองชั้นๆนะฮะ นะฮะ ตัวล่างเนี่ยเป็นแกนเฟืองอย่างที่เรียนให้ทราบ ตั้งแต่ที่แรกนะฮะตัวถัดมาเนี่ยจะเป็นเฟืองขับ ตัวนี้มันก็จะขับไล่ขึ้นไป ตัวนี้มองเห็นนะฮะตัวล่างเนี่ยเป็นแกนถัดมาอีกชั้นหนึ่ง ของแกนเฟืองขับปรับราคานะฮะ อ่าโอเคกล้องมันโฟกัสตัวมันก็จะเป็นสามสิบบาท ตัวสี่สิบบาทก็จะไล่มาอีกชั้นหนึ่ง ตัวห้าสิบบาทก็จะไปอยู่ชั้นบนสุด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราใส่เฟืองพลาสติกปรับราคาเมื่อกี้นี้นะฮะเป็นสี่สิบบาทมันจะต้องมาขับที่ชั้นไหน ก็ชั้นล่างเป็นแกนนะฮะชั้นถัดมาเป็นสามสิบบาทชั้นที่ ชั้นที่สามแล้วกันนะฮะชั้นที่สามเนี่ยจะเป็นสี่สิบบาทเดี๋ยวลองลองดูนะฮะว่ามันมันขับตรงไหม ดูมุมนี้อ่ะ ดูมุมนี้ มุมนี้ อ่า มุมนี้น่าจะพอเห็นนะฮะโอเค ตัวนี้นะฮะตัวนี้น่าจะพอเห็นแล้ว ก็คือมันไปขับชั้นเฟืองอันนี้ถูกต้องแล้วนะฮะ ตัวเฟืองสี่สิบบาทไปขับชั้นที่ อ่าหนึ่งสองสามชั้นที่สาม แล้วเหลืออีกชั้นหนึ่งชั้นบนสุดจะเป็นห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย ถ้าท่านอยากจะขาย จ่ายออกมาให้มันคำนวณราคาสี่สิบบาทก็ต้องปรับแบบนี้นะฮะเอาเฟืองตัวนี้ ตัวนี้ ใส่แบบนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะ เฟืองเนี่ยมันจะมีปลายเฟืองที่มันเป็นยื่นออกมาแล้วก็จะมี ถ้าถ้าเรากลับด้านนี้มันจะเห็นเนี่ยเราก็ต้องเอาปลายเนี่ยชี้เนี่ยทิ่มลงเพื่อให้มันมีช่องว่างให้มันไปอยู่ในระดับของ เฟืองที่มันจะต้องไปขบกับชั้นที่สาม พอดีส่วนตัวอื่นเป็นตัวประกอบเดี๋ยวเราใส่ ใส่ไว้ เพื่อกันไม่ให้เฟืองมันเด้งแค่นั้นเอง ตัวอื่นก็ใส่ไว้ใส่ยังไงฮะใส่อย่างนี้ฮะ อ่าใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะฮะดูวิธีการเรียงเฟืองนะฮะ ต้องใส่แบบนี้ตัวนี้เนี่ย คือเราทิ่มลงเพื่อให้มันเกิดช่องว่าง ระหว่างเฟืองเพื่อให้มันไม่ไปขบกับเฟืองตัวเสาหลักถ้าขบแล้วเนี่ยมันก็จะขบหลายตัวมันก็จะขัดกันนะฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการเรียงเฟืองเนี่ยก็เป็นเทคนิควิธีการที่ ไม่ใช่ว่า ใส่แบบไหนก็ได้นะฮะนี่เวลาใส่แบบนี้เนี่ยมันจะให้ผลยังไงตัวตัวนี้เอาเฟืองตัวใหญ่เอาปลายเฟืองทิ่มลงนะ แล้วตัวนี้ ตัวนี้คือเป็นเฟืองที่เราใช้วิ่งสามสิบบาทก่อนหน้านี้นะฮะตอนนี้เราไม่ใช้ละ มันเป็นเฟืองประกอบเพื่อที่จะให้มันอยู่ในชุดแล้วก็ ให้มันพอดีสำหรับระยะของการทำงานของเฟืองตอนนี้เฟืองมันเป็นอย่างนี้ฮะมีขอบ ด้านบนผมเรียกว่าเป็นปลายเฟืองแล้วกันมันจะมีขอบอยู่นะฮะด้านล่างมันจะเรียบ อ่า ปลายมันอยู่ด้านบนเนี่ยเวลาเราใส่ ต้องใส่ยังไง ใส่อย่างนี้ฮะเอาปลายด้านบน ขึ้นข้างบน แค่นี้เสร็จแล้ว ทีนี้เวลาเราหลังจากนั้นเราก็เอาแหวน เอาแหวนปิด ก็จะเห็นรูนะฮะ เอาหมุดมาเสียบ ทีนี้บางท่านบอกว่า ก็ไอตัวสุดท้ายเนี่ย ผมไม่ต้อง ไม่ต้องใส่แบบนี้ได้ไหมใส่คว่ำลงได้ไหม มันก็มันดูน่าจะเหมือนกันนะ ด้านไหนก็แล้วแต่น่าจะเหมือนกันเวลาใส่เข้าไปเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะ ถ้าเอาปลายมันทิ่มลงนะ เอาปลายมันทิ่มลง จะสังเกตเห็นว่า มันมี มันมีมันมีช่องว่าง ค่อนข้างเยอะกว่าหน่อย เพราะว่า มันเข้าไปใน มันเข้าไปในร่องได้ มันก็จะมีช่วงว่างเนี่ยแค่นี้ฮะ นะฮะ ช่องว่างแบบนี้ แต่บางท่านก็ใส่ได้ถ้าเครื่องของท่านเนี่ยวิ่งไม่เร็ว มันก็จะไม่โดดไม่เด้งมาก แต่ถ้าใส่แบบนี้เนี่ย คือด้านนี้เนี่ยมันเรียบมันก็จะมาติดด้านนี้แต่ว่าถ้าด้านนี้มีช่องว่างมันก็จะลงไปหน่อยฮะมันก็จะลงไปสักเนี่ยประมาณเนี่ย สองสักมิลหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็มีช่องว่างแค่นั้นแหละฮะ อ่าวิธีการของเรานี่เวลาเราใส่แล้วก็อยากใส่ให้มันให้มันให้มันฟิตให้พอดีเพื่อกันการผิดพลาดนะฮะ